เดี๋ยวขอย้อนกลับมาพูดรูปที่ สองจุดแปด คู่กับ ตัว พี เอช diagram ของ รูป สองจุดเก้า ก่อนนะ เอ่อ อ่ะ ดูดีๆนะครับ เอาตั้งต้นจาก H ก่อนก็ได้นะ H ที่ที่จะเข้าคอยเย็นเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นของผสมอิ่มตัวความดันต่ำใช่ไหม เข้ามาปุ๊บก็จะขยับไปที่ A ตรงนี้ความดันคงที่ที่ระดับความดันต่ำนะครับ จากนั้นตรงจุด A ก็จะถูกอัดขึ้นไปที่ความดันกลางก็คือตรงนี้เนาะ นี่นะครับ เอาใหม่ ถ้าจริงๆ ถ้าตรงนี้เราอยากจะตีเส้นแบ่งมันแบ่งได้นะ เป็นระดับความดันเท่าไหร่บ้างเนี่ย เนี่ย อย่างนี้ เนาะ เอาใหม่ เฮ้ย ผิดผิด มันดูไปก่อน ถ้าจะตัดระดับความดันก็จะตัดอย่างนี้เนาะ ขั้นหนึ่งนี่ผมตัดตามวาล์วลดความดันนะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะตัด อีก step หนึ่งเนาะ อ่ะ มันก็จะเป็นระดับความดัน ต่ำ แล้วก็ intermediate ใช่ไหมกลางแล้วก็ high ใช่ไหมก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ตัดแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าตัดถูกไหมนะเดี๋ยวมันจะไปฟ้องตอนที่เขียนบน พี เอช diagram นี่แหละ เราจะเห็นว่า H กับ A เนี่ยมันจะอยู่ระดับความดันเดียวกันใช่ป่ะ จากนั้น A จะถูกอัดยกขึ้นไปที่ระดับ B ใช่ไหมจริงๆ B กับ C นี่ก็ความดันจะใกล้ๆกันเนาะ นะเดี๋ยวลองดูว่ามันอยู่บนเส้นเดียวกันไหมเพราะมันอยู่ในช่วง intermediate จาก C ขยับขึ้นไป D เนี่ย D จะอยู่ที่ ระดับสูงนะครับนี้ตรงนี้ถูกอัดเนี่ยเวลาเขียนบน พี เอช diagram มันจะเป็นไอ้ช่วงนี้ครับ ที่เป็นช่วงอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูนะครับ คายความร้อนทิ้งนะครับจาก D ไปเป็น E เนาะ แล้ว E นี่แยกสองสาย E หนึ่งก็วิ่งตรงเลยลงไปที่ F เลยแบบนี้นะครับ ส่วน E อีกตัวหนึ่งจะวิ่งไปผ่าน วาล์วลดความดันเพื่อลดความดันลงมาหนึ่ง step ก่อนเป็น medium นะครับแล้วก็ละไหลนะครับ เอาไปเข้าตัว subcool นะครับเออโทษเอาไปเข้าตัวฉีดเนาะ นี่นะครับ อ่ะลองดูดิมาวาดบน พี เอช diagram แล้วเป็นไงบ้าง H กับ A นี่อยู่ที่ระดับความดันต่ำใช่ไหม ที่ระดับความดันต่ำอันนี้ก็ความดันต่ำ อันนี้คือ intermediate อันนี้คือระดับความดันสูง นะเราไล่กันทันไหมเนี่ย มันก็เดินจาก A ไป B ใช่ป่ะ A ไป B เนาะ แล้วก็ มีเส้นที่วิ่งมาจาก เส้นที่วิ่งมาจาก G เออโทษวิ่งอย่างนี้ เส้นที่วิ่งมาจาก G เนาะ กับเส้นที่วิ่งมาจาก B มาเจอกันที่ C นี่ไหม ก็น้ำยาส่วนหนึ่งวิ่งมาจาก G นะครับ วิ่งไปที่ C เนาะ แล้วก็ I น้ำยาส่วนหนึ่งจาก B ก็วิ่งกลับมาผสมกับ C ใช่ไหมถูกไหม B เนี่ยมันต้องไปที่ A ก่อนแต่ว่ามันจะถูกผสมกับ G เนาะปึ้งปึ้งนะครับ ออกมาเป็นจุดที่เป็น C พอดีเนาะก็อันนี้เขาก็ตามทฤษฎีตรงนี้ก็จะแบ่งจะแต่งนะครับ ให้เป็น I อิ่มตัวได้นะครับนะเอา G มาผสมกับ B ได้ C นะครับ เป็น I อิ่มตัวพอดีก่อนป้อนเข้าคอมเพรสเซอร์อีกตัวหนึ่งยกจาก intermediate ขึ้นไปเป็น high pressure นะครับจากนั้น D ก็วิ่งผ่าน E ผ่าน F นะครับเนาะ D ก็วิ่งที่ความดันคงที่นะมาที่จุด E แล้ว E ส่วนใหญ่ๆก็จะวิ่งไป F นะครับ แต่ว่า E อีกส่วนหนึ่งจะถูกแบ่งมาเข้าเป็น G นะครับอลองดู มาถึงตรงนี้ปุ๊บ ส่วนหนึ่งจะไปที่ F นะที่เป็นก้อนใหญ่ที่มันจะวิ่งไปหา H นะครับ แต่อีกส่วนเล็กๆนะครับ จาก E จะถูกไล่ลงมาเป็น G ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว I มันจะค่อยมันค่อยมาผสมกันนะ มันก็ I ที่วิ่งเส้นนี้ เดี๋ยวมันก็จะวิ่งไปผสมกับ B กลายเป็น C เนาะ แล้วบางส่วนอาจจะเหลือล้นมาตรง G ไปเข้าอีท่อกลับนะครับของน้ำยานะครับ โอเคเนาะ ก็พอเห็นภาพไหมไม่รู้นะครับ ก็มีสองสายนะวิ่งมาที่ E ก่อนแล้วก็ลงนะ แล้วก็วิ่งมานี่ ส่วนที่ออกจาก F นี่ก็ยิงยาวมานี่เลยนะ แต่บางส่วนก็จะถูกแบ่งไปผสมกับ G เนาะจริงๆก็จะเป็นตัวพลังงานซะมากกว่านะครับ ช่วงนี้เนาะโอเค P S diagram นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูสองอันซ้อนกันนะครับ stage ที่หนึ่งเนาะ ลึกลงไปเป็น stage สองอย่างนี้นะครับ